Everybody, welcome back once again to the pre-match press conference for the AFC Champions League 2023, the last 24 right here at Thammasat Stadium between Bangkok United and Kitchee SC. So I feel such an honor to have with me head coach from Bangkok United, Mr. Totchtawan Sripan, and the player number 39, Pokklaw A-nan. So first of all, thank you so much, Coach, for being here with us. So without any further delay, I would like to invite head coach to mention about team preparation and his thought for this upcoming game tomorrow.
โอเคครับก็ พรุ่งนี้นะครับก็เป็นเกมสำคัญอีกเกมหนึ่งของ True Bangkok ด้วยซึ่ง เราก็ ชนะมา 3 นัดแล้วก็มีคะแนนนำอยู่ถึง 9 แต้มซึ่งนัดนี้ก็เป็นอีกนัดที่สำคัญสำหรับเราที่โฟกัสในเรื่องของการที่จะเอา 3 แต้มในบ้านให้ได้แล้วก็ อะไรเพื่อ การันตีก็อาจจะไม่ถึงกับการันตีแต่ว่ามันก็คงเป็นการสร้างความมั่นใจก็มีโอกาสที่เราจะได้เข้าไปในรอบต่อไปเพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้ก็เป็นเกมสำคัญมากๆสำหรับเราที่จะต้องโฟกัสให้มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเพื่อ3คะแนน
How is your team preparation so far?
ทีมเตรียมตัวมายังไงบ้างครับทีมงาน
ก็ ตอนนี้ ในทีมก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของแท็กติกต่างๆ ที่จะมาต่อสู้กับคู่ต่อสู้กับคิชินี้ครับ
ช่วงที่ผ่านมาครับมีการกำศึกอย่างหนักมากเลยครับแล้วตัวนักเตะก็มีอาการบาดเจ็บ นัดนี้พี่แบนกังวลเหมือนกันไหมครับหรือว่ามีการเตรียมตัวเรื่องนักเตะ rotation อะไรบ้างครับ
ก็ทุกๆครั้งเราพยายามที่จะเตรียมเรื่องของ ผู้เล่นที่จะ support ในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ล้าหรือมีการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผู้เล่นที่ทดแทนเนี่ยเราก็พยายามทำความเข้าใจหรือพยายามซ้อมมาอย่างหนักพร้อมๆกันอยู่แล้วเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของ เทคนิคของเราเพราะฉะนั้น การที่เราขาดหายผู้เล่นแต่ละคนแต่ละคนไปในตำแหน่งสำคัญเราก็เชื่อว่าคนที่ support หรือลงไปเล่นแทนเนี่ยก็สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้กังวลอะไรมากมายเพียงแต่ว่าถ้าเราเล่นในสิ่งที่เราเป็นเล่นใน tactical ที่เราซ้อมมา เล่นในรูปแบบหรือ character ที่เรา ทำมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เวลาลงไปเล่นมันก็จะทำให้ความสมบูรณ์ในเกมมันเกิดขึ้นได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กังวลอะไรมาก
ครับผม ถามพูดถึงคิตฉีครับ จากนัดที่แล้วที่เราได้เจอกันที่ฮ่องกง นัดนี้มีเตรียมการ เจาะจงเป็นใครเป็นพิเศษไหมครับจากคิตฉี
ก็เราก็ศึกษาจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนแล้วก็นำมา ปรับแท็กติกที่เราจะได้เจอกับเขาว่าเขามีจุดแข็งตรงไหนเราต้องเรียนรู้ประสบการณ์จากนัดที่แล้วในเรื่องของแท็กติกต่างๆของเขาที่เขาทำได้ดีเราก็จะมาซ้อมแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในจุดนั้นให้มันมีความผิดพลาดให้น้อยลงครับผม
ที่เล่นที่ไหนครับ
ก็ผู้เล่นที่น่าจับตาก็คือเป็นเบอร์ 17ครับผมมิเกลก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมของเขาเราก็ต้องทำให้เขาเล่นยากที่สุดครับผม
สามนัดที่ผ่านมาเป็นการ comeback หมดเลยครับพี่ถึงแม้ว่าจะชนะทั้งหมดแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องการเสียประตูก่อนพี่แบนได้มีการปรับปรุงการ เกมรับไหมครับหรือว่ายังไงบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของที่เสียประตูในก่อนในเรื่องของตั้งแต่ชุนบุกแล้วก็เรื่องของ อะไรอะ
เสียเลย
ไลออนแล้วก็มาที่ฉีก็เป็นเรื่องของ individual mistake ส่วนตัวนะมันจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโดยตรงเรื่องการเสียตำแหน่งหรือ เกมรับเราเสียสมาธิอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเราเสียประตูจาก โหม่งเข้าประตูตัวเองแล้วก็ลูกที่ไม้ออกมาซึ่งก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมรับที่ผ่านมาเราถือว่าเราทำงานกันได้ดีมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เพียงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะลดข้อผิดพลาดของส่วนตัวของนักเตะก็พยายามจะพูดคุยแล้วก็ มีสมาธิกับ สถานการณ์แต่ละสถานการณ์ให้ดีขึ้นเท่านั้นเองก็คิดว่า เรายังมั่นใจในเกมรับของเราที่เราสามารถทำได้นี่คือจุดแข็งของเรา เป็นเกมสำคัญของพวกเรานะก็อยากจะให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็ มันจะเป็นอีกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งถ้าเราสามารถเก็บชัยชนะวันนี้ได้ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปสูงมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้มาช่วยให้กำลังใจกันเยอะ
ก็อยากจะให้แฟนบอลนะครับผมเชิญชวนให้เข้ามาร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมแบงค็อกยูไนเต็ดเยอะๆครับผมก็ พวกผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากความเต็มที่ในการลงเล่นแล้วก็จะ มอบความสุขรอยยิ้มแล้วก็มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันครับผม
ไม่มีครับ